สวัสดีครับมื้อนี้ มาพบมาพ้อกับแฟรงกี้อีกคือเก่า นะครับผมมื้อนี้สิพามากินของแซ่บนะครับ ของ อีสานบ้านเฮาเลยล่ะครับ เพราะว่า <coughs> โดนๆกินเทียมมันก็แซ่บคือเก่าเนาะ นะครับผม มื้อนี้ขอเสนอเมนู เห็นบ่ ตำปูปลาร้านะครับเนาะ ไข่ต้มไข่ต้มอ่าตำปูปลาร้าไข่ต้มนะจ๊ะ นะครับ ผักกะซิมี่ผักขานะครับ ผักพูดเพราะคือผักขา บักเขือนะครับ ผมบักเขือแล้วก็ อันนี้ กระหล่ำ กระหล่ำนะครับ ผม ก็ผักกาดนิดหน่อยตามที่เห็นครับมามามา เอาบ่บ่หลายนะครับหิวข้าวแล้วสัวสิได้กินข้าวนะครับ ผม เอาลุยครับลุย ลุยก่อนเลยแหละ แซ่บ คุยคำใหญ่ๆหรอกครับมันยังแซ่บ ไข่ต้ม กินแบบง่ายๆนะครับเนาะแบบง่ายๆแบบอีสานบ้านเฮานะครับ